มณฑลทหารบกที่ 29 ตรวจสุขภาพประจำปี 2563 ให้กับข้าราชการและพนักงานราชการของหน่วย โดยโรงพยาบาลค่ายกฤษณศิวราให้บริการตรวจสุขภาพประจำปี 2563 ให้กับข้าราชการและพนักงานราชการของหน่วย ระหว่างวันที่ 13-17 กรกฎาคม 2563 ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายกฤษณศิวรา โดยมีการกรอกข้อมูลด้านสุขภาพ ตรวจวัดความดันโลหิต ตรวจเลือด การตรวจสุขภาพในช่องปาก และการตรวจสมรรถภาพปอด เพื่อให้รับทราบข้อมูลด้านสุขภาพของกำลังพลในหน่วย พร้อมแนะนำวิธีการ แนวทางการบริโภค และการออกกำลังกายให้กับกำลังพล ให้มีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งผลให้กำลังพลสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยหน่วยได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน